สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกาะกำแพงเมืองจีนแน่นๆนะคะเหมือนกับแอดวานเนาะเราก็รอดูซีรีส์จีนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นข่าวดีนะคะสำหรับแฟนๆของน้องเจ้าจินไม้แล้วก็คุณจางเจียอี้ค่ะเพราะว่าคุณจางเจียอี้นั้นก็จะนำทีมเดิมกลับมาแล้วนะคะสำหรับ Growing Pain นะคะเรื่องนี้เป็นซีซั่นที่สามแล้วค่ะมันก็จะมีซีรีส์อยู่ไม่กี่เรื่องนะคะเพื่อนๆที่แบบว่าสามารถจะสร้างได้หลายๆซีซั่นแล้วยังได้รับความนิยมอยู่นะคะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือจีนแนวปัจจุบันเรื่อง Growing Pain นี่แหละค่ะซีซั่นที่สองจบไปเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะในช่วงกรกฎาคมนะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูไปติดตามดูกันได้นะคะมีซับไทยดูสบายๆสี่สิบตอนนะคะอันนั้นคือซีซั่นสองค่ะส่วนซีซั่นที่หนึ่งก็ต้องย้อนไปอีกหนึ่งปีนะคะสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ นะคะไปดูได้นะคะแล้วก็มาซีซั่นสองเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มาซีซั่นสามนะคะคาดว่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ในปีนี้นะคะที่แพลตฟอร์มเดิมค่ะคือ Mango ที วี นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีความเคลื่อนไหวค่ะคือมีการปล่อยโปสเตอร์ออกมาแล้วก็มีการพูดถึงนะคะว่านักแสดงก็เป็นทีมเดิมทั้งนั้นเลยนะคะแล้วในซีซั่นสามนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเรตติ้งก็น่าจะดีมากๆเหมือนกับซีซั่นที่หนึ่งแล้วก็ซีซั่นที่สองนะคะอันนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทีมที่ผลิตเรื่องนี้ละค่ะในตอนจบของซีซั่นที่สองนั้นนะคะยังมีปมบางอย่างที่มันก็ยังเคลียร์ไม่จบดังนั้นแล้วนะคะก็ทำให้เหล่าบรรดาผู้ที่ติดตามเรื่องนี้อยู่นะคะก็มีความคาดหวังมากๆกับการถ่ายทำในซีซั่นที่สามนะคะก็หวังว่าจะเคลียร์ปมทุกอย่างให้มันจบได้เรื่องนี้เป็นแนวเรียกได้ว่าเป็นแนว feel good อีกเรื่องหนึ่งนะคะดูแล้วรู้สึกดีๆเพราะว่ามันเป็นความรักความเข้าใจกันนะคะภายในครอบครัวแล้วก็เรื่องราวของมิตรภาพระหว่างเพื่อนๆนะคะเป็นเรื่องราวที่เน้นเรียกได้ว่าเยาวชนนะคะเป็นเป็นซีรีส์แนววัยรุ่นนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะพล็อตเรื่องเนี่ยก็มีการโปรโมทออกมาว่ายิ่งตื่นเต้นมากขึ้นแล้วก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือเป็นซีรีส์แนววัยรุ่นนั่นแหละค่ะสำหรับการผลิตนะคะก็ถูกสร้างขึ้นมาโดยทีมสร้างสรรค์งานหลักของซีซั่นที่สองก็ทำซีซั่นที่สามไปด้วยคือเอาง่ายๆเป็นทีมงานเดียวกันหมดเลยตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง สองแล้วก็ซีซั่นที่สามที่กำลังจะมาให้พวกเราได้ชมผลงานกันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าในแง่ของคุณภาพแล้วก็ในเรื่องของบทละครโครงเรื่องอะไรแบบนี้นะคะก็คือทำงานกันมาอย่างช่ำชองเรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าอยู่ในระดับนะคะคุณภาพสูงสุดของแนวที่เป็นสร้างสรรค์เกี่ยวกับเยาวชนแล้วนะคะโอ้โห เขียนมาสักขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวถ้าซีซั่นสาม on air เพื่อนๆอย่าไปเอออย่าอย่าพลาดนะคะ ที่จะไปดูกันเนาะจะได้พิสูจน์ว่าที่เขาพูดมานั้นโม้หรือว่าไม่โม้กันแน่นะคะ แต่น่าจะน่าจะดีแหละ เพราะว่าซีซั่นที่สองที่ดูมานะคะ สี่สิบ ตอนก็คือดีดีมากดีมากไหม คืออาจจะหวานอาจจะไม่ใช่คนในแนวที่แบบจะมาดูแนวเยาวชนเยอะนะคะ แต่หวานว่าอยู่ในขั้นดีแล้วกันอ่ะดีนะคะ ของหวานมันจะมีดีดีมากแล้วก็ยอดเยี่ยมนะคะ เอาขั้นดีไปสำหรับเรื่องนี้ แต่ว่าคนอื่นๆนะคะ คงจะชอบมากๆ เพราะว่ามีเสียงเรียกร้องนะคะ ให้มีซีซั่นถัดไปก็คือมาแล้วค่ะมันก็เลยกลายเป็นมีซีซั่นสามด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับชื่อนะคะ ก็มีคุณเหยียนหนี่แน่นอนนะคะ คุณเจ้าจินไม้มาแน่ๆค่ะ แล้วก็มีคุณกัวจุนเฉิงนะคะ ซึ่งชื่อก็ขึ้นอยู่บนโต๊ะป่านเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นักแสดงนำนะคะ ก็เป็นรากฐานของความสำเร็จมาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งแล้วนะคะ ในในปกเนี่ยที่หวานใช้ยังเป็นปกของซีซั่นที่สองอยู่นะคะ เพราะว่าไอ้ปกซีซั่นที่สามมันมีแต่ภาษาจีนเนี่ยเพื่อนๆเอามาขึ้นทำรูปปกนะคะ ทุกคนก็เพื่อนๆจะอ่านกันไม่ออกเอาเป็นรูปแล้วกันนะคะ ได้เห็นรูปของคุณ ไม่ว่าจะเป็นจางเจียงอี้นะคะ คุณอ่าคุณเจ้าจินไม้อะไรแบบนี้พวกเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันมันเรื่องไอ้นี่เองมันเรื่องไอ้นี่เองนะคะสำหรับนะคะบทของน้องเจ้าจินไม้แล้วก็กัวจินเฉิงนั้นก็จะเป็นบทของนางเอกกับพระเอกในในนักแสดงรุ่นเยาว์ของเรื่องนะคะ ซึ่งการมารวมตัวกันของพวกเขานั้นนะคะ โดดเด่นมากๆค่ะ เพราะว่าการแสดงทักษะการแสดงของน้องเจ้าจินไม้นั้นถือว่าโคตรจะดีเลยนะคะ เพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งคนที่อายุน้อยแล้วก็มีมีเขาเรียกว่าอะไรทักษะการแสดงที่สูงมากๆเลยมีรางวัลการันตีหลายรางวัลนะคะสำหรับน้องเจ้าจินไม้นะคะ ส่วนน้องกัวจุนเฉิงนั้นนะคะ ก็เป็นน้องชายที่น่ารักเนาะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็แสดงนะคะจีนคอสตูมโบราณมาแล้วหลายเรื่องส่วนจีนปัจจุบันนี้ก็มีมาแล้วบ้างปะปายนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นแนวของเอ่อเรื่องราวที่เป็นซีรีส์ที่มีภาคต่อเนาะซีซั่นหนึ่ง สอง สามก็ได้เห็นหน้าน้องกัวจุนเฉิงมาเรื่อยๆนะคะแล้วด้วยความสนิทสนมกันนะคะของนักแสดงค่ะเพราะว่าได้ร่วมงานกันมาแล้วนะคะอย่างน้อยก็สองซีซั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเคมีของพวกเขานั้นดีมากๆเลยนะคะส่วนนักแสดงนะคะที่แบบว่ายังไม่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะมานั่นก็คือบทของคุณเจียงกวนหนานนะคะแล้วก็คุณหานเพ่ยอิงค่ะเดี๋ยวต้องรอ confirm อีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าสองคนนี้นะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งอีกคู่หนึ่งนะคะที่มีเขาเรียกว่ามีเรตติ้งนะคะสร้างเรตติ้งให้กับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นตัวละครสมทบที่แบบดีมากๆเลยนะคะทำให้เรื่องนี้มีความแข็งแกร่งนั่นเองค่ะแล้วก็ทุกคนก็หวังว่านะคะเขานั้นจะกลับมาในบทบาทของตัวละครตัวเดิมนะคะซึ่งนะคะวัยรุ่นทั้งสี่คนในเรื่องนี้ก็จะเปิดบทบาทใหม่นะคะในในเรื่องที่มันเป็นเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็ ในซีซั่นที่สามนี้จะไปถึงที่ทำงานของพวกเขาแล้วล่ะค่ะก็จะมีทั้งความท้าทายความกดดันนะคะซึ่งพวกเขานั้นโตโตขึ้นน่ะเยาวชนจากนักเรียนนะคะในซีซั่นหนึ่งก็โตมาเรื่อยๆแล้วก็โตมาเรื่อยๆจนถึงซีซั่นสามนี้พวกเขาจะทำงานกันแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตไปในสังคมใหม่ๆนะคะแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงของการเริ่มหางานเลยค่ะตัวละครหลินเหมียวเหมียวนะคะจะแบบว่าโอ้โหเรียกว่าชีวิตในการหางานจะค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าเรียกได้ว่ายากในระดับนรกเลยเพราะว่าวุฒิการศึกษานะคะของตัวละครหลินเหมียวเหมียวเนี่ยเรียกได้ว่าเรียนมาต่ำเตี้ย <laughs> เออเกรดเกรดนะคะเกรดในการเรียนเนี่ยต่ำเตี้ยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสังคมจีนนะคะสำหรับเยาวชนที่ได้เกรดน้อยๆตอนจบมาเนี่ยนะคะจะเจออุปสรรคอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการสัมภาษณ์งานแล้วก็การถูกมองนะคะมองเปรียบเทียบไอ้ใบ ใบประกาศที่มีคะแนนอยู่นะคะกับหน้าตาเวลาสัมภาษณ์อะไรแบบนี้เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นบรรยากาศนั้นนะคะส่วนสำหรับตัวละครเฉียนนะคะเฉียนซานวี่นั้นก็จะเป็นช่วงจุดต่อของชีวิตนะคะจะเลือกระหว่างอุดมการณ์กับความเป็นจริงอะค่ะว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำนะคะเป็นความใฝ่ฝันของเขานั้นนะคะกับความเป็นจริงในในสภาพแวดล้อมแล้วก็ความสามารถที่เขามีนั่นนะตัวละครตัวนี้ก็ถึงจุดที่จะต้องเลือกนะคะอย่างยิ่งใหญ่เลยเพื่อนๆจะรู้ว่าในตอนที่พวกเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยพวกเราจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นความฝันอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยความฝันกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราที่เราต้องคว้าเอาไว้เนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าไม่ไม่ใช่สิ่งที่เราฝันว่าอยากจะได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่สะท้อนให้ให้เราเห็นถึงหัวใจของวัยรุ่นนะคะว่าคือการรับรู้ถึงหัวใจที่แท้จริงของตัวละครเฉียนซานอี้แล้วก็ก้าวไปสู่หัวใจของเขาอย่างมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครตัวนี้จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อจะไปคว้าฝันของเขาให้ได้นั่นเองนะคะสำหรับตัวละครนะคะเจียงเทียนห้าวแล้วก็เติ้งเสี่ยวฉีนะคะพวกเขานั้นก็จะพบโอกาสใหม่ๆแล้วก็มีวิกฤตเกิดขึ้นในที่ทำงานแล้วก็อาชีพรวมทั้งธุรกิจนะคะอย่างเจียงเทียนโหนี่มาทำทำธุรกิจด้วยตัวเองดังนั้นเราก็ต้องมีช่วงที่เอ่อเริ่มแล้วก็ช่วงล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ช่วงที่สามารถจะต้องเผชิญหน้านะคะกับเรื่องราวที่ไม่ไม่เฉพาะเรื่องงานเท่านั้นน่ะเพราะว่าคนเราโตขึ้นมันก็ต้องมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบทละครนะคะเขาบอกว่าจะมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความเข้มข้นนัวๆมากยิ่งขึ้นดังนั้นแล้วก็จะจะน่าจะเรียกได้ว่านะคะจะเป็นขั้นของของเยาวชนตอนปลายแล้วล่ะเพราะว่าในซีซั่นที่สามทุกคนก็โตขึ้นมากันหมดแล้วนะคะทีนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงมันก็ต้องมีทั้งความโหดร้ายแล้วก็มีทั้งความหวานหอมหวานนะคะของชีวิตของพวกเรานี่แหละซึ่งในเรื่องนี้ก็จะถ่ายทอดให้พวกเราได้เห็นนะคะแล้วก็จะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาจะเป็นบททดสอบของวัยรุ่นทั้งสี่คนนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะคงคอนเซปต์ค่ะเพื่อนๆคือจบดี happy มากๆเช่นเดิมนะคะ ตัวละครนะคะอย่างคุณหลินต้าเหว่ยผู้เป็นแบบว่ากับคุณหวังหวังเฉิงหนานนั้นจะเป็นตัวละครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาเป็นว่านะคะคุณพ่อคุณแม่ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสถาบันครอบครัวนะคะ ซึ่งก็มีอิทธิพลกับเหล่าบรรดาของลูกๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าโอเค ในวัยกลางคนนะคะของความเป็นคุณพ่อคุณแม่นั้นน่ะพวกเขานั้นมีส่วนชี้แนะลูกสาวนะคะอย่างหลินเหมียวเหมียวเนี่ยให้เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นในในแง่ใดบ้าง แล้วก็วิธีการสอนของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่แน่นอนว่าในสังคมจีนมันก็ต้องมีความขัดแย้งกันอยู่แล้วเนาะคือขนาดยังไงดีล่ะเรียกว่าสังคมเอเชียเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ชอบชอบเข้าไป <laughs> เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะกับเรื่องราวความเป็นชีวิตของของลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นบางท่านชี้นำบางท่านก็ขีดไว้ขีดไว้เส้นทางเดียวเออลูกเส้นเนี้ยดีแล้วลูกไปอย่างนี้สิ <laughs> เป็นความก็เรียกว่าชี้แนะอย่างแกมบังคับนะคะก็จะเป็นลักษณะสไตล์ส่วนใหญ่ของครอบครัวในเอเชียใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามไม่เป็นไรนะคะเรื่องนี้ดูได้มันเป็นแนว feel good นะคะเป็นแนวดีๆที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญนะคะของการอยู่ร่วมกันให้ได้ระหว่างสังคมของการทำงานนะคะโตแล้วออกจากโรงเรียนก็มาสู่สังคมการทำงานแล้วก็เรื่องราวของครอบครัวนะคะก็ไม่ควรที่จะเมินเฉยต่อมิตรภาพที่มีต่อกันนะคะญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็พอลูกโตขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรจะเปลี่ยนบทบาทไหมนะคะไม่ควรจะไป ยุ่งวุ่นวายอะไรมากนักกับชีวิตนะคะของลูกให้ลูกเขามีสเปซนะคะมีพื้นที่ในการที่จะทำไปตามความฝันแล้วก็ให้เขาได้ใช้ความสามารถอย่างอย่างอย่างที่เขาแบบว่ามีอ่ะให้สุดๆนะคะอย่าไปกันเขาค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามารอชมเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะก็คงจะ on air นะคะที่เดิมค่ะแพลตฟอร์ม Mango ที วี นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ